สวัสดีค่ะและวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการ Star ์ครับ o ุกีนี่รายการของเรานะครับมีอะไรให้อัปเดตมากมายเลยครับถูกต้องเริ่มจากอันแรกเนี่ยกระแสละครเรื่องนี้คู่กรรมมีมาตั้งแต่ก่อนละครจะ <air S 2> ออนแอร์แฟนคลับนะคะเขาก็มีการแปลภาษาค่ะมีซับอังกฤษจีนมีแฟนคลับหลายหลายประเทศที่รอติดตามเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน เขาไปร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตท,ที T.U. Folk Song 10th Anniversary ค่ะผ,ผมพาน้องสาวผมมาอีกหนึ่งคนก็คือน้อง, Stop งสต๊อกค่ะเราจะไปดูรอยยิ้มที่แบบว่าเลิศที่สุดของแกงส้มแล้วก็สมายสมายแบบที่ผมชอบเนีย่ยต้องบอกว่าผมชอบรอยยิ้มที่ยิ้มจากใจ